เปลี่ยนกิฟนะครับกิฟตัวเมียของฝาครอบเครื่อง Honda Civic FD นะครับ นี่หน้าตากิฟเป็นแบบนี้ นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ดูที่เครื่องนะไอตัวกิฟตัวเมียไม่มีละ นะครับไม่มีละเดี๋ยวเราจะใส่มันเข้าไปนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับก็คือนี่จะเป็นร่องเขี้ยวเข้าไปลึกๆนะฮะ แล้วเราก็เอาด้านเนี้ยใส่เข้าไป แล้วก็ดันไปทางขวามือนะ ดันไปง่ายๆนะครับไม่ยาก แล้วก็กดให้มันเข้าไปเข้าที่นะครับ นี่ครับได้แล้ว ทั้งสองตัวก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ดันไปทางขวามือเหมือนกัน ก็ใส่เอียงนิดนึงครับ ดันไปทางขวามือแล้วก็กดเข้าไป ปุ๊บเสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวเราก็จะเอาฝาครอบเครื่อง iVTEC ของ Honda Civic FD ปิดใส่เข้าที่เดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบเครื่องนะแล้วก็หมุนให้เกลียวน็อตให้มันเป็นตามขวางของฝาเครื่องนะฮะ แล้วก็ ยกมันเข้าไป ใส่เข้าไปในตำแหน่งมันนะ นะครับ ดูมุมกว้างๆเลยนะครับ ใส่เข้าไปได้แล้วครับ ก็ใช้ไขควงฮะ ควงปอกแบนแล้วเนี่ยแหละครับ หมุนน็อตล็อกมันให้อยู่ เราก็จะไขควงอะบิด ไขล็อกให้มัน ยึดฝาเครื่องนะฮะ ทั้งสองตัวนะ นะครับเป็นนั้นแล้วเสร็จ อันเป็นกิฟตัวนี้นะฮะฝาครอบเครื่อง เราก็ไม่หลุดนะฮะ อันนี้ก็เป็นโค้ดพาร์ทของกิฟตัวเมียนะ ท่านผู้ที่ ใช้ Civic FD นะครับที่กิฟเสียชำรุดนะ ก็หาซื้อได้นะครับเป็นอะไหล่แท้ Honda นะครับ